สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot ของเรานะคะ คลิปนี้ เป็นคลิป random นะคะ จะมาดูพลังงานความรักของเพื่อนๆที่เข้ามาเจอคลิปนี้ค่ะว่าเป็นยังไงบ้างนะ ความรักของคุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ความรักของเพื่อนๆ ขอเช็คพลังงานของคุณก่อนนะคะ เจ็ดถ้วยนะคะ พลังงานของ การคิดการตัดสินใจเนาะ เป็นอย่างไรคะ โอเค พลังงานของคุณมีการคิดการตัดสินใจเกิดขึ้นจริงๆด้วย มีเรื่องให้คุณต้อง ตัดสินใจนะคะ หรือคุณอยู่ใน ความรู้สึกที่ประมาณว่า เอ๊ะ จะเอายังไงต่อ จะไปต่อหรือยังไงดีกับความสัมพันธ์นะคะ ตัวเราเองอาจจะเจอกับความสัมพันธ์ ที่ไม่ชัดเจนก็ได้ เจอกับคนที่เขามีเสน่ห์ มีตัวเลือกนะคะ มีคนเข้ามารายล้อมเขามากมายนะคะ เจอกันทางกลุ่มเพื่อนสังคมโลกออนไลน์ได้นะคะ นะ ความสัมพันธ์นี้เหมือนจับต้องไม่ได้ แล้ว ตัวเราเองอะ ก็คือต้องตัดสินใจที่จะเลือกว่าจะยังไงต่ออะไรประมาณนั้นนะคะนะมีพลังงานของ พ่อม่ายแม่ม่ายได้ด้วย แล้วก็ เป็นพลังงานของคนที่แบบเหมือนเขากักเราด้วยนะ คนที่เด็กกว่าคุณ ธาตุลมได้นะ โดดเด่นขึ้นมานะคะ พลังงานความรักของคุณตัวคุณเองเนี่ยเหมือน อย่างที่บอกอาจจะใช้เหตุใช้ผลมากขึ้นในการตัดสินใจ เดี๋ยวขอดูนะคะ Emperor ต่างชาติได้นะคะ ชาวราศีเมษได้นะ เนี่ยเหมือนคุณอึดอัดในความสัมพันธ์นี้นะคะ คนคนนี้อาจจะแบบ ไม่ค่อยแสดงออกความรู้สึกที่เขามีให้กับเรา เหมือนเราทุ่มเทในความรักครั้งนี้ เป็นฝ่ายรัก เป็นฝ่ายทุ่มเทนะคะ มีพลังงานของชาวธาตุดินขึ้นมานะคะ คนทางไกล เหมือนเรารอความชัดเจนจากเขา แต่เขาก็ไม่ให้ความชัดเจนกับเราสักทีนะคะ อันนี้ที่นกเห็นนะ ทีนี้เป็นยังไงต่อนะคะ ขอดูซิ สองดาบ เขาไม่เลือกสักทีอ่ะ เขาไม่ได้เลือกใครสักทีหรือไม่ชัดเจนกับเราสักทีนะคะ แต่สำหรับเรานะ เรารู้สึกว่าคนคนนี้อุ๊ยเป็นคนที่ใช่สำหรับเราเลย เป็นคนที่ เรารอคอยมาเสมอนะคะ เป็นคนที่แบบ อาจจะหน้าเด็กกว่าวัยหรือเป็นคนที่เด็กกว่าคุณเลยก็ได้ เรารู้สึกว่าคนคนนี้เป็นคนที่ เรารอคอยมาเสมอ เราอะอยากจะพัฒนาอยากจะชัดเจนกับเขานะ แต่เขาไม่ให้ความชัดเจนกับเรา เราอาจจะเลือกที่จะปิดกั้นเขาหรือว่า ขอขยายไพ่สองดาบหน่อยนะคะ เกิดอะไรขึ้นกับคุณ สี่ไม้ บางคนไปเจอกับคนที่เขาอาจจะ ไม่โสดแล้วอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยมีครอบครัวแล้วก็ได้นะ The Fool คุณอาจจะเจอกับคนที่เขา ยังรักอิสระนะคะ ในบางท่านบางคนนะ ยังหวงแหนความโสด ยังอยากที่จะ เดินทางท่องเที่ยวทำนู่นทำนี่ในแบบที่ตัวเองต้องการนะคะ ใช้ชีวิตอิสระเป็นตัวของตัวเองอะไรแบบนั้นนะ แต่ตัวเราเองนะ อยากที่จะจริงจังในเรื่องของความรักแล้วนะคะ อยากที่จะแบบว่า แต่งงาน อยากที่จะหยุดอยู่ที่ใครสักคนหนึ่ง ซึ่งคุณรู้สึกว่าคุณอยากจะหยุดอยู่กับคนคนนี้ อยากจะแต่งงานกับคนคนนี้อะไรประมาณเนี้ย ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูพลังงานฝั่งเขาบ้างนะคะ ตัวคุณเชื่อในเรื่องของโชคชะตาพรหมลิขิตด้วยนะ หรือว่า คุณเป็นคนที่ไม่ได้เร่งรีบในเรื่องของความรัก ถ้าใช่ก็ใช่นะ ตัวเขาเป็นยังไงคะ ตัวเขาเอง โอ้ยคุณจบกันไปแล้วหรือเปล่านะคะ เนี่ยไม่ได้คุยกันไหมนะ เขาสับสนนะคะ ว่าเขาจะเอายังไงต่อในเวลานี้ เขาว้าวุ่นในใจเขาไปหมดเลยอะค่ะ ในเวลานี้นะ อยากมาง้อคุณ ถ้าคุณแบบจบกันไปแล้วไม่ได้คุยกันเนาะ แต่นกรู้สึกว่าไม่ได้คุยกันนะ พลังงานไพ่ใบนี้เห็นไหมคะ เนี่ย ไม่ได้คุยกันอะ เขามีความเครียด มีความกังวล เกี่ยวกับเรื่องของคุณ เขาอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่นะคะ เขายังมีคุณอยู่ในใจ แน่นอนแหละ หลังจากที่ไม่มีคุณแล้ว เขาก็ได้รู้นะคะว่าการไม่มีคุณเป็นยังไง เขาไม่มีความสุขเลยอะเป็นไพ่ The Moon นะคะ 9ดาบอะไรอย่างเงี้ย ไม่มีความสุขในชีวิตเลยจริงๆนะ ต่อให้เขาแบบ ทำเป็นเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็ตาม คือเหมือนเขาสบายอยู่ได้อะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆในใจลึกๆนะคะ เขาไม่มีความสุขเลยแล้ว ยิ่งช่วงตอนกลางคืนน่ะเขานอนไม่หลับเขาคิดมากเกี่ยวกับเรื่องของคุณ แต่ตอนกลางวันเขาอาจจะใช้ชีวิตของเขาอาจจะทำงานอาจจะทำ สิ่งที่เขาจะต้องรับผิดชอบไปนะคะ คือคนคนนี้นกรู้สึกว่าเนี่ยจริงๆเขาเจ็บหนักนะอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะ พลังงานของเขาเนี่ย เขาเป็นคนมีเสน่ห์เนาะเป็นคนที่แบบ มีคนอยากจะเข้ามาในชีวิตของเขาอยู่เสมอๆแต่ในวันที่คุณจบกับเขาแล้วนะคะ คุณจบกับเขาไปเนี่ยเขาไม่มีความสุขเลยนะ เขาอยากกลับมาค่ะพลังงานไพ่ใบนี้ อยากกลับมาอยากกลับมาหาคุณ อยากได้รับความรักจากคุณอยากกลับมาพยายามอยากทุ่มเทในความรักครั้งนี้ค่ะ นะอยากที่จะจริงจัง เขารู้สึกอย่างไรกับคุณคะเวลานี้ การทุ่มเทเนาะเนี่ยการพยายาม เขาโหยหาคุณเขาไม่อยากที่จะสูญเสียคุณไปนะคะ ในเวลานี้อุ้ยพลังงานก็ขึ้นมาอีกรอบหนึ่งเนาะเมื่อกี้คุณก็ขึ้นมาไพ่เดอะซันนะ นกว่าเขาก็คงคิดว่าคุณเป็นคนที่ใช่แล้วแหละนะเวลานี้นะคะ เนี่ยในวันที่แบบ คุณไปจากเขาคุณไม่ได้ใส่ใจเขาไม่ได้สนใจเขาแล้วเนี่ยเขากลับคิดว่าคุณเป็นความสุขของเขาเหมือนความสุขของเขาได้ขาดหายไป เมื่อไม่มีคุณนะคะ เขาเหมือนกับเขาถูกคุณทอดทิ้งแล้วอะนะเวลาเนี้ยคุณไม่ต้องการเขาแล้ว เขาอยากกลับมาพูดมาคุยกับคุณ อยากจะพูดความในใจความรู้สึกต่างๆที่เขามีให้กับคุณนะคะเป็นความรู้สึกที่อยากจะรื้อฟื้น กลับมาคืนดีกับคุณอะไรแบบนั้นน่ะ มีชาววันอาทิตย์ ชาววันเสาร์ ชาววันเสาร์ เขารอเวลาที่จะได้คุยได้เคลียร์ใจกับคุณนะ นกมองว่าเขายัง ไม่จบนะคะเหมือนจะมีการหวนคืนนะพลังงานชาวธาตุลมขึ้นมามองดูนะคะว่า ขอดูซิว่าเขาจะทำยังไงต่อนะคะสิ่งที่เขาจะทำเขาจะติดต่อคุณมาค่ะคือเขาจะเข้าหาคุณนะในเวลานี้เหมือนกับ ตัวเขาเองอ่ะเขายังมีความหวังที่จะให้คุณและเขาอ่ะได้ปรับความเข้าใจกันยังได้ไปต่อในความรักครั้งนี้ค่ะ มีคนเด่นคนดังคนมีชื่อเสียงใน ในความสัมพันธ์นี้ด้วยนะ พลังงานชาวธาตุน้ำ เขาจะติดต่อคุณมา Emperor นะคะ Emperor กับ The Empress เนาะ พลังงานแห่งคู่สร้างคู่สมนะคะ นกมองว่าคุณและเขาเนี่ยน่าจะแบบ เกิดมาเพื่อคู่กันจริงๆนะคะ ในเรื่องของตัวตนนะ นิสัยอะไรหลายๆอย่างนะ น่าจะแบบ เหมือนกันนะคะ เข้ากันได้นะ นกมองว่าคนคนนี้เขาจะเข้าหาคุณ เขายังไม่ยอมแพ้นะคะ พลังงานไพ่ใบนี้ เป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านการเดินทางด้านภาษานะคะ ต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลได้นะ ขอไพ่สรุปหน่อยแล้วกันว่า เป็นยังไงนะคะ โอ้ King of Swords Tower นะคะ ชาววันอังคาร ชาวมังกร ชาวธาตุไฟ แล้วก็10ถ้วยนะคะ อุ๊ยเขาจะเข้าหาคุณจริงๆนะ คนคนนี้ตัดขาดคุณไม่ได้นะคะ ยังตกอยู่ใต้พันธนาการรักของคุณนะ ความรักความเสน่หานะคะ เนี่ยการเปลี่ยนแปลงนะ กลับมาครั้งนี้คือเขาจะเข้าหาคุณเพื่อที่จะ จริงจังกับคุณชัดเจนกับคุณ ไม่ว่าคุณจะรู้สึกว่า เป็นไปได้ยังไง ก่อนหน้านี้เขาไม่ได้ชัดเจนกับเรา ก็คือมันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะนะ เกิดขึ้นแบบโดยที่คุณไม่ได้คาดคิดคาดฝันนะเนี่ย เขาจะมาง้อคุณ อาจจะมาง้อเร็วๆนี้ด้วยนะคะ ในวันที่แบบ เขาทนไม่ไหวก็ได้นะ ไพ่ The Tower คือแบบในจิตใจของเขาอะมันรุ่มร้อน มันคิดถึงคุณ อยากที่จะแบบ เคลียร์กับคุณ อยากพูดคุยกับคุณอะไรอย่างเงี้ย เขาก็ทนไม่ไหวอะค่ะ เก็บความรู้สึกของเขาไม่ไหวอีกต่อไปเนาะ ก็คือ จะตัดสินใจที่จะเข้าหาคุณละนะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่นิ่งเก่งนะ ฟอร์มเยอะเหมือนกันนะอาจจะนิ่งเงียบไปสักระยะหนึ่ง แล้วแต่บางท่านบางคนนะคะ นิ่งเก่งอดทนได้ แต่ท้ายที่สุดเขาจะ ทนไม่ไหวกับการที่จะต้องแบบสูญเสียคุณไป หรือเขาอยู่ไม่ไหวที่ไม่มีคุณอะ อยู่ในชีวิตของเขาอะนะคะเรารู้สึกว่าเขาจะกลับเข้ามาง้อคุณมาทำทุกอย่างให้มันดูชัดเจนนะคะ ไพ่บอกว่า ความรักครั้งนี้ เป็นช่วงเวลาหนึ่งที่คุณและเขาแค่พักเบรกความสัมพันธ์กันไป มันยังไม่ได้จบกันจริงๆนะคะ ยังจะมีการให้โอกาสให้อภัยขอโทษกันเกิดขึ้น เนาะ ประมาณนี้ คนคนนี้ ยังไม่ได้แบบหายไปไหนนะคะ เขากำลังจะ หาวิธีการที่จะแบบ กลับเข้ามาในชีวิตของคุณอย่างแน่นอนนะคะ ประมาณนี้เนาะก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ มีความสุขในความรักนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมรับฟังค่ะ สวัสดีค่ะ